สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะ อันนี้ช่วงของกินอาหาร อีสานบ้านเฮา อันนี้ก็คือใช้แม่ทำกับข้าวนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำเองให้แม่ทำก็เป็นอันนี้น้ำปลาร้าจะทำก้อยข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นบ้านเฮานี่แหละแซ่บๆเผ็ดๆนิดนึงเดี๋ยวแกงพี่โอมเอาพริกใส่พี่โอมเยอะๆเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราแม่หั่นถั่วเสร็จก่อน แล้วเราก็ไปเริ่มกินกันเลย เพราะว่าเสร็จแล้วทำง่ายๆนะคะ ก็แค่น้ำปลาร้าใช้จังไหนแม่ ไอ้ตำพริกใส่อหย่างนี่
เทียม
ใส่กระเทียมน้อยนึงใส่กระเทียมพอนะไอ้น้ำปลาร้าใส่หยังบ่
ใส่กับน้ำตาลกับปลา
ใส่แต่น้ำตาลกับปลาร้าน้ำตาลก็แค่ แค่นี้ก็พอช้อนครึ่งประมาณไม่ถึงครึ่งช้อนชานิดเดียวพอไม่ต้องเอาเยอะ อ่ะเสร็จแล้วไปไปกินเลยกันเรา เออ อะไรคือไปกินได้เลยกันเรา ไปกินได้
งง
ไปกินกันได้เลย เออ ไปอ่ะเสร็จแล้วเจ้า โอเคเสร็จแล้วค่ะ ไปเจ้าไปใส่กับไปเจ้าบัดนี้ เสร็จแล้ว
แค่นี้นะ
เออไปเราไปกินลากันไปไปกินเรากันอีกแล้วโอ้อะไรของกูเนี่ยมั่วซั่วไปหมดแล้ว
โทรศัพท์นะ
ไป
แล้ว
ของอร่อย ไอโอมต้องออกอร่อยมั้ง
เฮ็ดแต่แนวกินให้กูเบิดมือ เห็นว่าเห็นว่าเราเดฟแม่งก็ให้เรากินให้น้องๆน้องๆก็เลยบอกเฮ้ยพี่โอมเริ่มอ้วนแล้วทำไมถึงอ้วนเริ่มอ้วนก็นี่แหละครับก็
เอาเนาะอยู่ดีกินดีเนาะเมียเลี้ยงดีอย่างนี้แหละ
ให้กินแม่งกินนะโคตรจะหาเงินเลยใส่แม่งซื้อของกินซื้อนั่นซื้อนี่
ยังโง่ไรภาษา
ง่ายๆนะกินแค่น้ำปลาร้าเฉย
เมื่อกี้ใช้แม่เอาทำแล้วก็ แม่ แม่
กริบ
หายหายแล้วเก
อย่ามากินแล้วเถอะ
อร่อยไหม
เค็มเค็มเค็ม
อ๋อมันยังไม่ใส่อันนี้ไงนะ
ต้องใส่พริกก่อนลงมือไกลๆนี่
นี่วิธีใส่เขาก็ใส่แค่นี้แหละ
เสียดอกเล่นไอ้เฮ็ดไอ้น้ำนี่ใส่ไอ้ปลาร้าซื้อไปเสียดอก
ของอร่อยอมเขาขอขนมจีนเพิ่มหน่อยเขาว่าเขาไม่อิ่มแน่เลย
อันนี้ใส่เลยใช่ไหม
อืม
ตั้งแต่ทำคลิปทำกับข้าวมาเนี่ยโอ้อยู่ดีกินดีเลยครับผมแต่ก่อนผมเดฟแบบก็นั่งสูบอยู่หลังบ้านก็ไม่ได้กินข้าวนะบีบเข้าไปบ้านก็มีต่อยคนในบ้านต่อยมี
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย มึงพูดดีๆสูบอะไรสัตว์
สูบไงสูบไอ้สูบม้าเอ้ยเราไม่มีช้อนมีอะไรเหรอ
ม้ากระโดดที่พามันเล่นใช่ไหม
ไม่ม้าที่เขาตามจับกันนี่แหละแล้วไม่เอาช้อนมา
เดี๋ยวกูเอาช้อนให้งั้นเรียกแม่เมื่อกี้แกว่าเราใช้แกมากแล้วแกก็ไอ
เสียใจ
เสียใจไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วลูวีชวนขับรถก็
เสียใจไหมล่ะพี่
ไม่ไม่ไม่ไปร้อนปวดเผ็ด
อ่ะได้ช้อนซ่อมละ
เผ็ดว่ะมันใส่พริกเยอะปวดด้วยอันนี้เขาเรียกอะไร
ก้อยข้าวปุ้นเขาใส่อีกแซ่บเขาขอขนมจีนอีกหน่อยป่ะเขาไม่อิ่มแน่เลยป่ะ
อืม
อร่อยนะ
เผ็ดเผ็ดอันนี้ใครทำเนี่ย
แม่
โอ
ก็ใช้แม่ทำ
้ เปิดร้านลาบเลยเด้เนี่ย
เออมีเขียวเฮ็ดหยังกับแซ่บ เฮ็ดหมกกับแซ่บเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวสิให้เพิ่นเฮ็ดไอ้หมกหน่อไม้เนาะ ใส่ไอ้หมูสามชั้นน่ะมันก็ทำอร่อยโคตรๆอ่ะ จริงๆไม่ไม่ได้จะทำคลิปอะไรดอกใส่เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บๆไปซื่อนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี้มีโครงการว่าเนี่ย จะเปิดร้านกับข้าวอาหารแล้วแต่ด้า คือ
เออ
ปกติเป็นร้านอาหารตามสั่ง ในร้านอาหารแล้วแต่ด้า นั่งเลยแล้วเขาทำเสิร์ฟเองคือห้ามพูดสั่งอะไรแล้วแต่ที่กูจะเฮ็ดให้
นั่งเลยกูเสียผักจักกูแล้ว ตอนนี้กูคิดอยากเฮ็ดหยังเออกูสิเฮ็ดจังซี่นะ
พูดอะไรวะ อุ้ยแม่งแสบท้องมาเผ็ดว่ะแต่อร่อยนะแต่เผ็ดอ่ะ
มีแต่เผ็ดๆทั้งนั้น กูหมดแล้วว่ะไอ้เต้ซื้อไอ้นี่มาเนาะ
กินหน่อยนี่แสบ อืม แซ่บดีป่ะ
อร่อยอ่ะจริง
อ่ะบอกน้องๆไปถ้าอยากกินก็ไปเจอที่ร้านแล้วแต่ด้านนะครับผมตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านสามอตอนนี้ซื้อตึกไว้แล้วสิบกว่าล้าน
อืม
สามล้านนะครับผมก็
ไปก็ซื้อแพงจ้ะ
อ้าว คนระดับเสียเนาะใครก็รู้เนาะอันดับหนึ่งแห่งวงการแต่ไม่ค่อยอยากพูดเยอะหรอกเขาเขารู้ดี
อืม
แหมเมื่อกี้ได้พูดเยอะเลย
อืม
อร่อยมากอ่ะ
ไม่พูด โอ้ยคือจังกินขี้แต่ว่ารสชาติ อืมอืมแล้ว
มันคือกินเบิดเนาะ
เผ็ดเผ็ดอร่อยแต่มันเผ็ดมากมันใส่เยอะพอ
โอ้ยก้อยขับปุ่น จะให้แม่ทำขาย เดี๋ยวแล้วแต่ด้าจะตำส้มตำขายเองเลย
ตำวันละกี่โคกบอกเข้าไป สมมติลูกค้ามาห้าสิบคนเอาอยากกินห้าสิบโคก
สิบครกวันละสิบครก
หลังจากนั้นอ่ะ
นอน
เปิดร้านเอาสิบโคกสิบโคกอ่ะ
เออ
สามสิบอืม สามร้อยบาทเอาเงินวันละสามร้อย
เออเอาวันละสามร้อยพอเราพอเพียงในสิ่งที่เราพอใจพอใจในสิ่งที่เราแล้วแต่ด้านนี่แหละ
อ๋อ มันขายหมดทุกอย่างเลยนี่ขายหมดทุกอย่างเลยทั้งรถทั้งอะไรขายหมดกระเป๋าไม่ต้องใส่
Oh no!
ไปดูเด้อ
อืมอร่อย
ขี่แตกแล้วกูไปนะโอ้เสียดายเสียดาย
ต้องต่อเอามา อืม
เป็นไงบ้างพี่รสชาติ
อร่อย เดี๋ยวเนี่ยเต้ต้อง ไปเอาขนมจีนมาใส่อีก
โอ้เตไม่กินแล้ว กินข้าวแล้ว
อู้แต่เผ็ดนะเราใส่เยอะเกินไป หน้าชาเลยอะ
ไหนว่าจะเก่งพี่อู๋
แกล้งตัวเอง อืม ใส่หมดแล้วสู้ๆ อันนี้ก็ใส่กับกินกับถั่ว ถั่วลวกนิดนึงอ่ะ ถ้าถ้ากินกับถั่วปกติมันก็จะเป็นถั่วใครเคยกินก็จะรู้รสชาติเนาะ ถั่วสดๆอ่ะมันก็จะรสชาติแบบนึง อันนี้เราไปลวกให้มันลวกคือไม่ต้องลวกให้มันเหมือนเละอะ ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็แบบ
จุ่มเข้าไป
จุ่มลงไปแค่แป๊บเดียวอ่ะพอให้มันแบบว่ามีรสชาติหวานขึ้นมานิดนึงมันจะกินกับไอเนี้ย
อืม
ก้อยขนมเส้นเนี่ยแซ่บยังหักเลยพี่น้อง อืมกินได้ถั่วยังอร่อย หาทำปลาร้าแล้วแต่ด้าขายบ้าง ว่าเป็นปลาร้าแล้วแต่ด้าปลาร้าไม่เขียวดีก็เนาะ ไม่เขียวทำอร่อย อร่อยทุกอย่างเลยเพราะว่าเพิ่นใส่ผงชูรสประมาณ
กิโลหนึ่ง
อืมกิโลถุงหนึ่งใส่ได้เท่เดียว Oh no! อืมอร่อย โอเค อยาก ให้ทำอะไร กินหรือว่าให้สอนทำอะไรกิน บอกได้อาจจะทำไม่เก่งมากแต่ว่าเดี๋ยวให้แม่ทำช่วยก็ได้คอมเมนต์มาแล้วกันอยากให้ทำอะไรกินอีก ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแล้วกันนะคะ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อืม